อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร ส่งกลิ่นมากเลยนะคะ ลูกก็เตรียมจาน เตรียมจานอะไรลูก ยังไม่เสร็จค่ะ เอ้ย พอดีเลย พอดีเลย อะไร เห็นในเน็ตก็เหมือนในเน็ตอยู่ ว้าว กินทุเรียนครั้งแรก สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับมาม่าเอลี่ <laughs> นะคะ ไม่ได้เจอกันนานอีกแล้วเนาะ อากาศดีค่ะ อากาศเริ่มดี มีแดดค่ะ ดีแบบร้อนเลย <laughs> ดีแบบร้อนเลยนะคะ ไม่จับไม่จับ อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร ส่งกลิ่นมากเลยนะคะ อันนี้ก็คือทุเรียน <laughs> นี่ค่ะ อันนี้ก็คือทุเรียนนะคะ คือได้กินแล้วค่ะ <laughs> หน้าร้อนเขาจะไม่ค่อย เขาจะไม่ค่อยจัดส่งกันทางไปรษณีย์นะคะ แต่ว่าเป็นบุญปากค่ะ งวดนี้รอบนี้เป็นบุญปากมากเลยนะคะ <laughs> ก็เลยได้กินทุเรียนค่ะ ก็คือสั่งมาค่ะ โลครึ่งนะคะ กล่องละ500นะคะ กล่องละ500 กรัม นี่ค่ะเขาซีลมาไว้ให้อย่างดีเลยนะคะ นี่ค่ะ มีเจลเย็นอยู่ข้างล่างด้วยนะคะ ส่งด่วน <laughs> อันนี้ส่งด่วน ส่งด่วน ถ้าส่งปกติก็คือกลัวมันเสียเนาะ มันอากาศ 20 อัพขึ้นนะคะ แต่ว่าช่วงที่เราสั่งเนี่ยคือมันดีนะคะ ที่อากาศมันไม่เกิน 20อะค่ะ ก็คือพอได้อยู่นะคะ ก็เลยแบบเป็นบุญปากมากเลยค่ะ ถ้างั้นเขาจะไม่ส่งกันนะคะ เพราะว่ามันร้อนมากนะคะ โอเค เราสั่งทุเรียนมา อันนี้แอบเปิด แอบเปิดก็คือแบบมันไม่ได้อะค่ะ มันต้องหาถุง อันนี้ถุงสองชั้นเลยนะคะเนี่ย ไม่เอาไม่จับถุงสองชั้นเลยนะคะเนี่ย ถุงสองชั้นมันมัดไว้คืนไว้เลยเพราะว่ามันกลิ่นค่ะ กลิ่นแรงอยู่นะ อันนี้หมอนทองนะคะ กลิ่นแรงอยู่ เดี๋ยววันนี้เอลิน่าจะกินทุเรียนครั้งแรก กินทุเรียนครั้งแรก จะกินได้ไหม <laughs> จะกินได้ไหมนะคะ เดี๋ยวจะให้น้องชิมชิมเฉยๆละค่ะ ก็คือน้องจะชอบไหมน้องจะกินไหมเดี๋ยวเราเห็นในเน็ตไงคะ เห็นในเน็ตก็คือแบบอะไรอะข้าวเหนียวทุเรียน เราก็เลยอยากจะทำข้าวเหนียวทุเรียนบ้าง เดี๋ยวลองทำนิดนึงเนาะ เดี๋ยวเตรียมไว้แล้วนี่ เตรียมกะทิไว้ละ เราไม่มีใบเตย โอเค เดี๋ยวเราไปทำข้าวเหนียวทุเรียนกันนะคะ โอเคไหมคะ เดี๋ยวอันนี้เก็บเข้าตู้เย็นเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวมันร้อนเนาะ ขนาดอยู่ในบ้านยังร้อนเลย แดดมากเลย โอเค เอลิน่าจะกินทุเรียนกัน เย้ เราไปทำกันเลยนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ เราไม่มีใบเตยนะคะ เราก็จะใส่แค่กะทินะคะ กะทิแล้วก็น้ำตาล เกลือ แค่นี้พอนะคะ ใส่กะทิลงไป ข้าวเหนียวนะคะเนี่ย อันนี้ถั่ว นึ่งถั่วไปด้วย ถั่วไว้โรยเนาะ ลูก หนูจะเอาจานมาใส่อะไรมันยังไม่เสร็จลูก ยังไม่เสร็จนะคะลูก เอาแต่หัวมัน ก็เลยจะตักเอา 3 ช้อนโต๊ะ ลูกก็เตรียมจาน เตรียมจานอะไรลูก ยังไม่เสร็จค่ะ เดี๋ยวหม่าม้าทำแป๊บเดียวลูก มันไม่นานเลยทำแป๊บเดียวนะคะ ลูกก็เตรียมจานแล้ว หนูจะกินให้ไหมล่ะจะกินให้ไหมล่ะลูก ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ นิดหน่อยจริงๆ เพื่อความปลาแรมปลาแรม แล้วก็น้ำตาลนะคะ น้ำตาลตามชอบ ไม่ใส่เยอะเพราะว่า ประมาณครึ่งช้อนชา ประมาณช้อนชาเดียว ไม่ถึงช้อนชา เพราะว่าทุเรียนเราก็หวานอยู่แล้ว เดี๋ยวดู เราทำแค่แบบ อยากให้เหมือน อยากแบบถ่ายรูปเฉยๆอะเนาะ คือเราไม่เน้นกินข้าวไงคะที่บอกเราไม่เน้นกินข้าวเหนียว ไม่เน้นกินข้าวเหนียวมูน กินทุเรียน กินทุเรียนแล้วมันต้องกินอะไร มันเป็นร้อนในใช่ไหมคะ เราต้องกินนี่ค่ะ แก้ร้อนค่ะ เฉาก๊วย เฉาก๊วย เราก็จะขูดอันนี้ใส่นิดนึงเนาะ ขูดน้ำตาลก้อนใส่นิดนึง โอเค เดี๋ยวเราทำข้าวเหนียวมูนก่อน มาเตรียมข้าวเหนียวกัน นี่ข้าวเหนียวเรานึ่งไว้ กินข้าวเหนียวไหมลูก นะมาโชว์กินข้าวเหนียวให้ทุกคนดูเลย เดี๋ยวมาก่อน เดี๋ยวมาโชว์กินข้าวเหนียวเลยลูก ขนมอยู่นี่ ขนมอยู่นี่ ขนมมัดผมแกะ ขนมมัดผมแกะ น่ะ อยู่นี่ อ่ะ มาข้าวเหนียว ร้อนนะ ชอบกินเหรอลูก เดี๋ยวมาทำอยู่ กินอีกแล้วลูก กินอีก เดี๋ยว ข้าวเหนียวก็ทำไมเหนียวจังเลย เหนียวสมชื่อ มาก่อน โชว์นะลูก เดินมาโชว์ เดินมาโชว์ ไหนตรงนี้ต้องเดินมาอยู่ตรงนี้ลูก นี่ไง กินข้าวเหนียวก็ต้องโชว์ จับได้ เย้ อร่อยปะ อร่อยปะ กินข้าวเหนียวอร่อยไหม เดี๋ยวรอให้มันเดือด เริ่มเดือดแล้วค่ะ เดือดแล้ว เดือดแล้ว เดือดแล้วเราก็ปิดเลย แล้วเราก็จะเทเลยนะคะ หนูเอาข้าวเหนียวอยู่เหรอลูก มาม่าจะใส่กะทิลงไปแล้ว อย่าเพิ่งลูก นี่นะคะ นี่นะคะ เราก็จะราดลงไปเลยในข้าวเหนียวเรานะคะ เราก็จะปล่อยให้ข้าวเหนียวซึม ไม่ทำเสียงดัง เราก็จะปล่อยให้ข้าวเหนียวดูดน้ำกะทิเรานะคะ เราก็จะปล่อยไว้ พักไว้เนาะ โอเคลูก มา เอาผ้ามาให้หมาม่าปิดไว้นะ ปิดไว้นะคะ เก่งจังเลย โอเค ถั่วแล้วนะคะนี่ ถั่วนึ่ง เอาไว้โรยเนาะ ได้อยู่ ได้อยู่ กรอบนอกนุ่มในนะนี่ คิดว่า แต่ว่าชอบให้มันเละๆกว่านี้อะชอบทุเรียนแบบสุกเละๆหน่อยอะไม่ค่อยชอบแบบกรอบนอกนุ่มในเท่าไหร่นี่ค่ะ มันโดนไฟแล้วก็เป็นสีขาวๆเนาะ โดนไฟเป็นสีขาวๆ เดี๋ยว แล้วก็พู อันนี้พูใหญ่ แล้วก็พูเล็ก พูเล็ก แค่นี้แหละค่ะ แค่นี้แหละค่ะ ครึ่งโล เปลี่ยนจานนะ เปลี่ยนจานแล้ว เพราะว่าทุเรียนยาว มาค่ะ เราจะทำเป็นใส่อันนี้เนาะ กรอบนอกนุ่มในจริงๆอะ โดนเม็ดมัน ไม่เคยทำแบบเป็นอย่างนี้เนาะ เอาข้าวเหนียวใส่ นี่ค่ะ เอาเนี่ย เอ้ย พอดีเลยพอดีเลย ใส่ข้าวเข้าไปเลยเนาะ แล้วก็ถ่ายรูป ใส่ข้าวเข้าไปเลย อันนี้ก็หมุนยังไง ข้าวเหนียวทุเรียน นั่นไง เห็นในเน็ตก็เหมือนในเน็ตอยู่ ก็เหมือนในเน็ตอยู่ พอแล้วพอแล้ว ชิบ ใส่ข้างนี้บ้าง เอาภูเดียวพอ เอามาไว้เคียงกันเฉยๆนะคะ มาเคียงกันเฉยๆ เอามาเป็นข้างเคียงกันเฉยๆ เห็นไหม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  เดี๋ยวเราใส่ถั่วนะคะ ข้าวเหนียวนี้เราก็ไม่กินแกล้ม เปล่ามันก็เห็นเขาราดเป็นถั่วเนี้ย มันใช่ถั่วเดียวกันไหม เราก็เลยเอาถั่วเขียวแล้วเปลือกหนึ่งนะคะ ราด ตกแต่งนะคะ ตกแต่ง เห็นไหมเนาะมันขาวเนาะ มันโดนไฟแล้วมันเป็นขาวๆ ข้างๆเนาะ เป็นท็อปปิ้งเนาะ ถั่ว เขียวเป็นท็อปปิ้งนะคะ ท็อปปิ้งแบบ สวยๆ ถ่ายรูป เฉาก๊วยแช่ตู้เย็นอยู่นะ เสร็จแล้วเฉาก๊วยนะ เดี๋ยวเอา น้ำตาลมาขูด นี่ไง นี่ค่ะ ได้อยู่เนาะ ได้อยู่ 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 ได้ตาลก่อน เราละลาย เราก็จะใส่ ไม่เยอะหรอกค่ะ ราดไปเลยเห็นไหม นั่นไง นิดเดียว ดูเอาลงไปแล้วมันก็ละลายเลย พอแล้ว พอแล้ว ได้แล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยนะคะ เดี๋ยวไปเรียกลูกก่อน ชิมเนาะ ชิมข้าวเหนียว ชิมข้าวเหนียวก่อน หนูจะกินไหม มาม่ายังไม่ชิมเลย อ่ะ ไง อร่อย อร่อย อร่อยอยู่นะ อร่อย เยี่ยมเลย ทำไง เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย มา ต่อไป ต่อไปเนาะ อร่อยก็จิ เดี๋ยวนี้ไม่อมนิ้วลูก ไม่อมนิ้วตัวเอง ต่อไปเดี๋ยวมากินทุเรียน นะ กินอันนี้เนี่ย กินอันเล็กเนาะ กินอันเล็กนะคะ อันเล็กนิ่มนะ อันเล็กนิ่มๆนะ มา หนูจะกินให้ไหมเนาะ เห็นน่ากินทุเรียนเด้อ อร่อย ชิมก่อนลูก เพราะว่ามันร้อนไงคะ 20 องศาขึ้นไปอ่ะ มันร้อนเขาไม่ส่ง อันนี้แบบกั้นใจค่ะ กั้นใจสั่งแบบ แล้วก็ส่งด่วนด้วย กั้นใจแบบส่งด่วนแบบ 3 กล่องค่ะ 3 กล่องโลครึ่ง โลครึ่ง 3,000 กว่าบาทค่ะ ปีหนึ่งครั้งหนึ่งเนาะ ขอครั้งเดียวพอ ปีหนึ่งครั้งเดียวพอ นะคะ กิน ไม่ กินเยอะไม่ได้ไง ฝรั่งแบบฝรั่งหน้าบูด <laughs> ฝรั่งหน้างอใส่ฝรั่งไม่ชอบฝรั่งบ้านนี้ไม่ชอบนะคะอ่ะ มานะมานะชิมมันจะเหมือนไอศครีมอะลูก เหมือนกล้วยอู้เอลิน่ากินเอลิน่ากินทุเรียนอร่อยอู้อร่อยมากเลย อร่อยมากลูกโอ้อร่อยมากเลยเหรอลูก อร่อยไหมคะ เป็นไงเหมือนไอศครีมไหมคะ เหมือนไอศครีมนะลูกเนาะ ชอบแล้วนี่ มีเพื่อนกินทุเรียนแล้วเนาะกัน ว้าวกินทุเรียนครั้งแรกอร่อยจนอยากจะบินเลยเหรอลูกอร่อยจนอยากจะเหาะไปเลยเหรอลูกโอ้มันอร่อยจริงๆเหรอลูก มันก็อร่อยจริงๆเหมือนไอศครีม กลัวลูกไม่กิน กินเยอะไม่ได้นะคะ หมอนทองนะคะ อยากละสิอยากกินอีกละสิแต่มันเปื้อนนะลูกอ่ะ อันนี้จิ้มเอา นี่จิ้มเอาหรือว่าจะหยิบเอาก็หยิบ กินเยอะไม่ได้นะคะ กินเยอะไม่ได้นะคะ มันแพง ไม่ <laughs> ใช่มันร้อนใน เนาะร้อนๆอย่างนี้เดี๋ยวพอเสร็จจากนี้ก็คือจะไปปั่นจักรยานกันค่ะแดดแดดมากเลย ยังมาเขินอีก ยังมาเขินอีก ไปปั่นจักรยานป๊าป๊าชวนไปกินไอศครีมอีกละไม่รู้ว่าเราจะกินไหม ก็คือไปปั่นเฉยๆแหละคงไม่กินหรอกค่ะเพราะว่านี่อันนี้ก็หนักมากแล้วเนี่ย มันเปื้อนนะลูกเห็นไหมมาม่าบอกแล้วมาม่าจะป้อนเองพอกินเองมันก็เปื้อนให้มาม่าเก็บ หมดแล้วเหรอหมดแล้วพอแล้วนะลูกเดี๋ยวเรามาชิมนี่เฉาก๊วยลูกนี่เฉาก๊วยนะคะเฉาก๊วยหนูจะกินไหมนะ หนูกินเฉาก๊วยไหมนะก็กินเฉาก๊วยดับร้อนนะคะดับร้อนในเนาะเดี๋ยวน้องร้อนใน เขาบอกว่าให้กินเฉาก๊วยด้วย คลุกคลิกน้ำคลุกคลิก จะกินไหมลูก เคี้ยวนะคะ เขินอีกแล้วเขินอีกแล้วครั้งแรกอีกแล้วเขินอีกแล้วเคี้ยวค่ะลูก เคี้ยวนะคะเดี๋ยวหมามาชิมด้วยเนาะ หมามายังไม่ได้ชิมเลยหมามาทำก็หมาไม่ได้ชิม อร่อย อร่อยแล้วเราไปแช่ตู้เย็นมา เราหั่นเป็นสี่เหลี่ยม หั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าแล้วไปแช่ตู้เย็นค่ะ ไม่ได้ใส่น้ำแข็ง นี่อร่อยอ่ะเอามา เอาอีกไหมคะ ไปพอแล้วกินเยอะไม่ได้กินเยอะไม่ได้มันไม่ดี มันจะอ้วน <laughs> มันมีแต่น้ำตาลนะลูก โอเคนะคะสำหรับวันนี้หม่าม้ากับเอลี่ก็ขอบ๊ายบายกันแล้วนะคะบ๊ายบายสิ ให้หม่าม้าบอกตลอดเลยไม่บ๊ายบายกันแล้วนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับหม่าม้าเอลี่นะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย